สวัสดีครับ เอฟ ซี จากญี่ปุ่น
เป็นหนุ่มแล้วแป๊บเดียว สิบห้า ใช่ใช่ครับ คราวที่แล้วยังตัวประมาณนี้
อืม
แฟนหึงไอ้หัน
แฟนหึงแฟนหึง
คราวที่แล้วมาตัวนิดเดียว
ย้อนแสง
แป๊บเดียว
โน่นน่ะ
กลับไปรอบที่แล้วครับที่งานปีใหม่มา กลับไปแป๊บนึงคราวนี้สูงเลย
ตอนนั้นเขาก็สูสีกับแม่เขา
ใช่ใช่ตอนนี้เกินแม่แล้ว จะจะจะเกินผมไปเลยเดียว ปีหน้ามาเกินผมแล้ว
เดินได้เลยครับเดินได้
ตอนนี้ ขออนุญาตเดินชมบ้านเลย เขาอยากถ่ายถ่ายรูป
เป็นยางเนี่ยย่านบักโดเมียนแข้งขาเพิ่น อัน
โดรับแขก มาแล้วครับพ่อแม่ เอฟ ซี ครับผู้ใดที่จะมารวมต่อยอดประปาครับ สามารถเชิญได้ที่ บ้านเลยนะครับ
อันนี้ถ่ายนะครับ
ครับ
ไม่รีบผมเปิดเลยนะครับ
ครับ
เปิดเลยนะครับ
เปิดจริงครับ เปิดจริง ได้ใช่ไม่ใช่
จบมา
หน้าเพิ่นสั่งอันนี้มาอีกเด้ นี่ บ้านก็มีรถไป บรรยากาศ ยามเที่ยงๆครับ เอฟ ซี ชาวต่างชาติครับ เป็น เอฟ ซี อีหลาครับ เป็นมาเที่ยวงานเที่ยวบ้านชมปีใหม่ครับ
รอไปงานคืนนี้ด้วยนะใช่ไหม
เขาจะไปรีสอร์ทต้องกลางร่ม
ไกลไหมครับนู่นแหละ
โอเค
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวไปเอา ตื่นแล้ว
นอนอยู่นอนอยู่ข้างบน เนี่ย เออ มันไม่ซ่องกระจกหรอเปล่า
สองเห็นยัง
หรอ แต่ก็ลงมา
เห็นเปิดมา
ตอนนี้ รอรับรถหมอลำนะครับ เรามาดูว่ารถใครจะมาถึงก่อน ผ่านก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีรถ แต่ที่นี้น่าจะรถพ่อยุทธครับ เพราะว่าเห็นพ่อยุทธไลฟ์สดมาแล้ว บายบายบายมีกิจกรรมจับฉลากของขวัญนะครับ
ซื้อไม่ทันซื้อซื้อกัน
ไปได้
ตรงไหนมี
ใกล้ๆเอง ถ้าไปนี้เราข้ามซอยนี้ไปเลยก็ได้ครับ ไปปั๊บ
มีร้านไหม
มีร้านพายุอ่ะ บ้านพายุก็ประมาณสิบกว่าโล มี ทัน
แกเพิ่งมาบอกเมื่อเช้านะ
ทันทันเราไปตอนนี้ทัน มีใครจะไปด้วยเนี่ยทัน ของผมเดี๋ยวแม่บ้านมันซื้อมา
อ๋อครับ ดี เดี๋ยวไปแล้วลูก
อ่า วันนี้พ่อเอกยังไม่ได้ขับนะครับ วันนี้ พ่อเอกบุ่นเลย ยังไม่ได้ลองเครื่องเลย รีสอร์ท กลางหน้า บรรยากาศครับมาครับพ่อแม่ เอฟ ซี ครับท่านใดที่จะร่วมทำบุญครับวันที่สามสิบมื้อแรงครับมาได้ครับ มาได้ถ้าไม่ถ้าอยากทำบุญ เดินทางมาได้ครับ ติดต่อได้ที่ พ่อแม่มีแฟนเพจครับสามารถโอน มาไล่ อ่าโอนเงินเฮ็ดบุญได้ครับ โอนมาไล่ยังทำได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ รถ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  น่ารักครับ ครอบครัวนี่ครับ ถือว่าเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักอีกครอบครัวหนึ่งครับ ครับ เอาเอา enjoy ครับขอให้ enjoy สนุกสนุกครับ ฝาก พอกันไหมคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ